สบายดีพี่น้องแม่หมอนก็ไปตลาดมาแล้วก็มาแวะล้างรถเด้อพี่น้องคนเด้อ รถแม่หมอนก็จะเสร็จเด้อ ล้างแล้วเรียบร้อยแล้วมันเสร็จมันเปื้อนหลายมีแต่ขี้ฝุ่น บ่อนอัดเสียงรถ ปั๊มน้ำมันใหญ่ ส่วนฝากเบื้องนั้นกับบ่อนน้ำทิ้งเห็นงานเลยพี่น้อง ฝากว่าล้างรถนะฮะบ่อนน้ำทิ้งเห็นงานตัวหน้าปั๊มน้ำมันใหญ่เลยแหละ บรรยากาศยามมื้อแลงมาตลาด ก็ได้ของเยอะแยะมาหอดเฮือนพอได้จังสิรีวิวให้เบิ่ง ว่าได้อิหยังแน่ สบายดีพี่น้องไปตลาดมาแล้วก็ไกลมาเฮือนหานางหลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ รีวิวของให้เบิ่งว่าแม่มอนได้อิหยัง ไปตลาดตะลี <laughs> ไกลเฮือนมาเลยเพราะว่าเฮือนแม่มอนอยู่สวนเบิ่งนั่น นางหลาไปอยู่สวนเบิ่งนี่ ได้ผักซีสิมาออมขี้เล็ก มาออมขี้เล็กเด้อมื้ออื่นพอแล้วนี่เด้ ซื้อผักขี้เหล็ก สามปั้นเศร้าบาทตรงนี้ปั้นไงยังพอ ต้มจืดเรียบร้อย หอมโลด ใส่หนังเค็มแล้วก็สิใส่ขาหมูนี่เด้ ก็ซื้อกระดูกขาหมูอีกแสนหนึ่งนี่ โอ้ มีแต่เนื้อเลย งามงาม แสนหนึ่ง ก็ร้อยกว่าบาทเนาะ ก็ได้พักอะไรก็ไม่เท่าแถมให้กับดอกพักเลยนะซื้อด้วยสิไข่
ไม่เอาไม่ใช้แถมผัก
ผักหอมบัว ถั่วข่า
ไม่ ไม่เอาไม่ใช้ไม่แถมผักกับเจ้า
เอาไปเถ่าพี่น้องนี่แล้ว คนพลานเมืองเมืองพลาน
บอก
เราเราขายผักตลาดแรง
แม่บอก
มันซื้อน้ำเพิ่นว่าก็เก็บให้เก็บให้ตืมตลอดซื้อน้ำเพิ่นนะ นี่สิบห้าพันกีบ ดอกผักในแถมดอกผัก <laughs> แถมให้ร้าน ให้ตูมึงเอาบ่ บ่ไปตูเขามีอยู่อ่ะ เนี่ยก็ซื้อปลาทู ห้าสิบพัน เอาไว้ต้มให้ โกโก้ปลาทูงามแล้วก็คนก็กินน้ำบ่ว่าจะมาอันนี้นะ เพราะว่าปลาทูงามเนาะบ่ได้ซื้อปลาทูขี้ไล่ คนก็กินแน่หมาแน่ ห้าสิบพันกีบเก้าสิบบาท นี่ แบ่งเอาว่านี่แบ่งไปจามกินได้ไหมนี่ เอาอันนั้นมามาแบ่งเอา ซื้อเนื้อมุนพี่น้อง สองแสน เนื้อควาย เนื้อควายเนื้อมุน มาปั้นให้นางหลาเพิ่นออมเพิ่นจะออมก็ออมเพิ่นจะจามก็จามเรื่องของเพิ่น มันหลายก็มาปั้นให้ลูกให้เต้ากินนำ บอกว่าจะเอาหลายเด้อจะเอาหลายเด้อยุบให้ยุบให้ ชาวแตวก็ได้ก็ได้ก็ได้
อืม
อืม
บ่อยากให้ติแต่ก็ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้อืมเอา
อืมลึกโลนี่แหละ
เอาไปออม อืม อืม
อืม ใจ
ออมกระจามก็ได้ หรือสิเอาบ่นี่เราก็ให้อันนี้ก็สองอันนี่
เอามา
เอา
เกี่ยว
ดีแบบนี้เขาก็ได้ทงหนึ่งเพียก็ทงหนึ่งนี่ ซื้อมาให้ลูกกินน่ะ แม่หมอเนี่ยยังอดซีนอยู่ดอกบ่กินดอก บางเทื่อก็สิเห็ดแห้งคันแห้งก็กินได้ล่ะ สิเห็ดแห้งไว้แน่ เห็ดแห้งแดดเดียวนะ ก็กินคือกัน แต่ว่าประจามเจมเด็ดกินดิบน่ะ แบบจามแต่เผ็ดเปียกนะแม่หมอนบ่กินดอกนะ กินเห็ดแบบเผ็ดแห้ง แล้วก็ได้กล้วยทอดมาสู่นางหลากินนี่
กินน้ำกันเด้อจ้าพี่น้อง
ซาวพันกีบกิโลด
โอ้ตาไปกินแล้วแพงเนี่ย
แม่หมอนสั่งออนไลน์อันนี้
นั่นแหละครับ
มะนาวโห
เงา
เขาเขาเอิ้นมะนาวโห มันเป็นภาษาจีนบ่หรือภาษาสั่งอันนี้
คนจีน
ของจีนนั่นแหละเออ คิดว่าสิทงใหญ่ทงเตทงน้อยๆหนึ่ง แสนหนึ่ง สั่งออนไลน์ ดีไอดีเจ็บคอ
อืม
เสมหะ กินแล้วก็ผิวพรรณดีผิวพรรณใสเพิ่นเว้านะ
อ๋อ
นี่นะ
มีอะไรอย่างอะไรบ้าง
เอาเอาไว้กินอันนึงเอาใส่น้ำกินได้
แนะนำบ่อืม
เอาเขาบอกว่าให้ใส่น้ำกิน
เออ
อืม เขาให้ใส่น้ำกินกินลองเบิ้ง เขาว่ายังดีสั่งมากินแม่มอนน่ะเพื่อสุขภาพว่าซั่นซะแต่แม่มอนบ่ได้ไอดอก แล้วก็ว่าบำรุงใส่จอกใส่ตาเนี่ยก็ต้องเอาค่ะ สั่นก็บ่เอาดอกล้างมือก่อน กินกล้วยทอดหน่อย มาแม่ ฮะ
กินข้าวตะหมู
กินข้าวตำหุ่ง
อืม
ลองเบิ้ง
ใส่น้ำเย็นเนาะ ใส่น้ำหน้า น้ำเนาะ
ว่าจะเอาครีมเนี่ยมาให้ทา ก็ซื้อหากล่องก็สั่งออนไลน์คือกันนั่นน่ะก็ได้
อืมเป็นลายไปโทรบ่
บ่ได้แพงดอก
เออ
แสนหนึ่งห้าอัน
อืม มันเป็นอะไรอ้าว
ก็ใช้ใช้เม็ดมันบอก
เนี่ยเนี่ยเม็ดมันก็
เออเม็ดคนนี้
อ่ะ
อื ม ข่อยคิดว่ายำไปก่อนเลยข่อยก็ถามว่ากินแบบใดข่อยถาม ใส่น้ำกินเพิ่นว่าใส่น้ำกินเพิ่นว่า เอาเบิ่งมันสละลายบ่ รสชาติมันเป็นไดหวานบ่หรือส้ม
คือสิมันคือบ่เห็นผดบ่เผ็ดผัดๆนี่จ้ะ
มันก็บ่โพดแต่มักนาว
บ่
อืม มักนาวเลย
อืม
เขาอบแห้งเขาอบแบบเป็นก้อนๆอืม
อืม
มักนาวเขาอบแห้งสำเร็จรูป ของจีน
อืม
อะไรนะ กินลองเบิ่ง มันเจ้ามาไอ
มันจะได้ออกฤทธิ์ยังบ่ได้มีหยัง
อืม แต่ป้าว่าหั่นแหล้วมันออกคนจะกินมันนี่
อืม อืม
ต้องเติบพอแล้ว มันใส่น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนเขาก็บ่ถามเดี๋ยวเขาจะถามก่อน
เนาะ
เดี๋ยวเขาจะถามแท็กถามก่อน ใส่น้ำร้อนหรือน้ำเย็น จะถามมันน่ะ
คือว่าสิบ่มีเนาะ
ที่กินน่ะ
เอาบ่ว่าอีทิ้งบ่กาย
อืมแล้วเบิ่งกายเนี่ยมันน่ะค่อยน้องซิมค่ะ
แล้วมันยันว่ามาหาหมู่จ้ะ
เดี๋ยวมันคือว่ายิ้มไปเปื่อยยิ้มได้ค่อยแต่มันนงเสือแขนสั่นตรงก็สั่น
บ่
อยู่รถจักรมันมาจะหาแม่มันว่าว่ะ
มันก็ต้องแวะหาเฮาไหม
ถ้ามันมามันก็มาหาเจ้าเลยว่ะ
หรือว่ามันคนคือคนบ่
เพราะว่าแล้วคนคือคนบ่
อืม
เฮ็ด กระเทยนี่ได้เลยคือมันนี่ได้เลย
เออ
อืม
เออ
เออจับรถขี่นี่แหละแบบมันขี่แล้วมันขี่รถเป็นบัตรเบิดจังซี่มันขับรถน่ะ
<laughs> อย่ามันมาอีพรบ่จัก
บ่ว่ามาสิบ่มาแหวแม่
เนาะแล้วมันสิแวะตัวนั้นละ
มันมานี่มันก็ต้องมาแหวไปว่าเฮือนแม่ ว่าสิบ่แหว
ยันว่ามันบ่สบายนะ อย่าง
อ๋อจึงว่าอีทิ้งมาหาแม่บ่วะ
บรรยากาศก็คือว่าจะฝนจะตกก็คือว่าบ่ตก เอ้าแล้วพี่น้องเอ้ยเสียมือมาเลยค่ะ อ๋อฉันก็เดินหา
เจ้าบ่อยากบ่มันคือบ่อยากกิน
เอาเขากินข้าวอิ่ม
อืมยิ้มข้าว
เอออิ่มข้าวแล้วกินเด็กกินข้าวกับบะหมี่แล้วเจ้าก็เอาบะหมี่มาเลย
ทอดกล้วยอัน ฮ้อนๆเลยสุดอยากเพิ่งเราบ่ได้กินกล้วยทอด
ไม่ ปฏิภาไว้ให้เจ้า
เขาไปซื้อซะ
ปฏิภาไว้ให้เจ้าครึ่งหนึงว่าจะมา ของกันนะของงาเพิ่นกับแบ่งกันคนละครึ่ง ถ้าคนนี้น่าเนี่ยคำมาคำหวานเนี่ยเพิ่นบ่มาเพิ่นบ่ได้กินเขาว่าเออมะขามหวานเพิ่นบ่มาเด้เออ
หมดแล้วค่ะบาน
ไม่ก็เบิดแล้วเฮ้ยมะขามมันมีเลย
โอ้ยปาดออกให้แน่ใจนี่มันนี่ ปาดใจมันออก
เพิ่นบ่มามะขามหวานผมเคยไว้ให้แม่เฒ่าไปเด้อโอ้
ข้าวเบิ่งกินกับข้าวแล้ว
เพิ่นบ่มาก็เลยว่าแบ่งให้อ้นแบ่งให้อ้นหน่อยหนึง มะขามหวานเอามาทางหลังนี่นะแม่
ข้อยเห็นอยู่ข้อยเบิ่งคลิปอยู่
เอาหมูทางหลังนี่แหละ
ขามหวานด้วยขามกลาง
มะขามหวานนี่แล้ว เอาอยู่ทางหลังนี่เด้ ทางหลังห้องน้ำนี่เด้
ต้นนะคะ ต้นทางดังเนี่ย
เออมันบ่ได้ดกมันเถอะปีหน้ามันก็ดกก็มีปีนี้มันหัก เพราะว่าหลายปีแล้วบ่เห็นมันเป็นหมากดิจ้ะเราก็เห็นมันเป็นหมากปีนี้ งามปาดให้มาให้ครึ่งหนึ่งเราจะเอาครึ่งหนึ่ง
มา
โอ้ยมันต้นต้นหน่วยน้อยๆนะมันตกมันเน่า
มาก็กินมังมี่ฮะ เออ
นะ
มาก็กินมังมี่
อืม
เออ มาก็กินมังมี่ไปได้
หมาก็กินน้ำได้ ผักหญ้ามันก็กินน้ำได้หมาก็ อืม มันก็กินน้ำได้
ไปทักษารถป่ะ จะไปจะไปทักษารถนะ อันนี้หอยไว้ในเท้าตัวมันเบาๆเนี่ย เป็นสิ่งเป็นปลาสักตารถ
อันว่าจะไปทางแบงบ่คนบ่มา
อ๋อมันไปคนรู้ว่ามันมือมันเลย ว่าไปบูดจนหอด สองโมงมาเพื่อนดีเจเนี่ย
ไม่เห็นเจอเงินดีเจค่ะ
เอาดีเจ กินกันนั่นสั่งสรรค์นั่น เลี้ยงเช้านม วันแห่งความหัก
แนวนั้นใช่บ่
เออนางน้อยเพิ่น
เรื่องก็มา
เออไม่ได้เจ้านมดอกมา
มันโตเอากินบ่ กินข้าวนุ่มบ่
ถึงเราไปกินกล้วยทอดมันมันแซ่บ
แต่แนวมันมันได้แม่
มันก็อยากได้ถึงกินทีหนึ่ง
มันเด้อ เออ มาจาก
นานๆกินทีมันเป็นหยังมันหิวมันอยากเนาะ
นี่แหละเรียนเวลา
จะให้อดบ่ให้กินเลยก็บ่ได้ดอก เนื้อก็คือกัน ดนๆก็กินคือเดี๋ยวนี้ก็ไม่ม้อนกับบริบวมบริหยังหรอกถ้าอยากกินก็ได้บ่เป็นหยังสิ้นควายเหมือนสิ้นงัว
สงสัยจะเป็นน้ำร้อนแล้วมันจึงละลายแม่เขาว่า
กินได้ หืม
เขาว่ายันน้ำเย็นแล้วมันบ่ละลาย
ให้น้ำอุ่นเนาะ
อืม
อืม
อืม แต่ว่า อืม
เป็นได้รสชาติ
มันยังบ่ได้ออกเป็นรสชาติให้เขาเลย
ต้องน้ำอุ่นเราค่อยจะทักถามมาก่อน
อืม
ใส่น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนหรือน้ำเย็นคือสบายนะ
มันหอมอยู่
เป็นไงหย่ำด้วยไงบ่บ่
อ้าว อย่างนี้มันเป็นคือขนมแบบ
เป็นไรหวาน
มันก็เป็นคือขนมมันก็หวาน
หวานบ่
กิน กินคือมะนาวเหรอ
หวานหวานสมสมบ่แบบน้ำแบบบักเกี้ยงนี่บ่
อืม
เขาให้ใส่น้ำกินได้ไปน้ำกินได้นั่นได้ใส่น้ำอุ่นแล้วน้ำร้อนแหละ
อืมน้ำคือ
มันบ่เปื่อยใส่น้ำเย็น
เนาะ
ต้องใส่น้ำร้อนอย่าใส่น้ำอุ่นอยู่แล้ว กินมื้อละเม็ด มื้อละใน
อืม ต้องทำเจ็ดเนาะ
อย่ากินหลายเด้อกินมื้อละเม็ดได้
อืม
มันเป็นยาแต่มันไม่ใช่กินนั่นเด้อ
เรียบร้อย <laughs> ยังเลยคือลงท้องเลยพี่น้องเอ้ย เออนะ
ของจีน
อืม
จีนเห็ด
อืม อืม เอาอุ่นข้าวเย็น
พี่ช้างคือบ่มีหอดไผ่เตาไผ่เลย
อุ่นข้าวเย็นเลย ล้างว่าสิอาบน้ำ อากาศมันร้อน
พอไปเมื่อนี่ได้สิอาบน้ำ
อะไรจะมา
มีนางใส่บักกะแพไปใส่ละ
กาแฟเจ็บคอไหม
ตายแล้วบ่ ฮะ
มันเจ็บคอกระดูกคาคอ
เอาแล้ว
อืมมามาค่าห้ากับมาค่าวังที่กลางวังตำหุ่งนี่นะ อืม
ใจไปกินได้จะว่ากระดูกคาคอบาด
ยามันเดี๋ยวมันมันยาดีบริญาติมัน
โอ้เนาะ
ยาดีบริญาติมันแล้วมันระบญาตินะนะแม่
กินกลางป่า
คนละคืนเลย
ยันบ่ทันฮะ
เออ
ยันหมูย่ากินเนี่ยยันบ่ทันนะ
คือว่าเป็นนั่น
บ่ได้เช้าแล้วบ่รถตำมึงเช้าแล้ว
ให้เนี่ยเรา
ใช่แล้วบ่
โอ้ย จนว่า ความคิดดื้อ
มึงออกไปเด้อไปเด้อ
ความคิดดื้อ
รถตำมึงเด้อ
เจ้าแล้ว อืม มันยังห่าวอยู่ได้ยัง ยังไม่ได้ลาดได้ อืมเห็นแม่นี่ดิ้นดองดองเห็นแม่นะ
อ่ะคลิปนี้ก็ไปเด้อพี่น้องเด้อ
บายบายพี่น้อง
ไปตลาดแล้วก็มาแวะนั่งหลา